สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำ vlog เกี่ยวกับ อะไรนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องในโรงเรียนของเรา
ค่ะก็ vlog ที่เราจะมาถ่ายวันนี้ก็คือ ขนมในร้านค้าของโรงเรียนเรานั่นเองค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีขนมอะไรน่ากินกันบ้างค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ ที่ต้นคลิปนะคะ ที่พวกเราบอกว่าจะมาทำ vlog เกี่ยวกับการรีวิวขนมในโรงเรียนนะคะ ก็นี่คือขนมที่เราได้มาจากร้านค้านั่นเองค่ะ
มี3ห่อนะคะเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อ
ใช่ค่ะมีงบแค่นี้
อันนี้ก็ดูจะมีประโยชน์ที่สุดนะคะเนี่ยติดไว้เขาน่าจะรู้เหมือนเดิมเนาะ นี่นะลองรีวิวให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ค่ะก็ขนมนี้นะคะ มีโปรตีน
1 กรัมในห่อเดียวในซองเดียวค่ะพูดผิด
มีโอเมก้า369ค่ะ มี DHA 4 มิลลิกรัม แล้วก็คอลลาเจน 19 มิลลิกรัม แล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าขนมนี้ไม่มีไขมันเลยค่ะ มีประโยชน์มาก เหมาะกับคนที่
รักสุขภาพ
ต้องการใช่ค่ะ หรือว่าต้องการลดน้ำหนักค่ะ
แบบโซเดียมไม่เยอะด้วยไม่มีโซเดียม
ใช่ มีรสชาติที่เผ็ดนะคะสำหรับใครที่กินเผ็ดไม่เป็นก็
มันมีห่อสีเขียวอยู่นะคะสีเขียวหรือสีเหลืองนะ
ใช่ค่ะ สีเหลืองสีเหลือง ใช่
อันนี้ก็เป็นห่อสีดำนะคะรสชาติจัดจ้านดีค่ะชอบ5 บาทด้วย
เกะแล้ว
ลองชิมนี่
ชิมเลย ชิมเลย
ทุกคน ดมก่อน นี่ก็เป็นอีกห่อใช่ไหมที่เราซื้อมา
ใช่
5 บาทมันได้กี่อันได้3 ชิ้น
ไม่ใช่ 5 บาทได้6 ชิ้น
6 ชิ้นยังไง
ใน หนึ่ง อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
1 ซองเล็กเหรอ
ใช่ในหนึ่งซองเล็กจะมีอยู่2 ชิ้นค่ะ ซึ่ง ได้มาทั้งหมด3 ซองก็จะมี6 ชิ้นค่ะ
ในราคาแค่5 บาทนะคะเนี่ย
ใช่คุ้มมาก
คุ้มมากเลยมีเงินแค่นี้ด้วย5 บาท
เกะให้ทุกคนดูนะคะ
จริงๆเราซื้อมา4เลยค่ะแต่อันนี้กินไปก่อนแล้ว
ว่ารสชาติ หิวค่ะหิว
หิวแอบกินไปก่อนแล้วค่ะ อร่อยนะขนมนี้ Thank you
ค่ะก็ขนมนะคะ ถ้ากินคนเดียวมันไม่อร่อยค่ะ
ขอหน่อย ต้องแบ่งเพื่อนด้วย
มันต้องแบ่งเพื่อนกิน กรอบมากค่ะทุกคน
มันทุเรศ ก็เหรอคะเนี่ยเวลาถ้ากินที่กินให้มันอร่อยอ่ะต้องดูดนิ้ว
ต้องรีบใช่ต้อง
มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะมาถ่ายเรา
สำหรับ vlog ของพวกเราวันนี้นะคะ ก็พวกเราขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็สำหรับ vlog ต่อไปนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้นะคะ แล้วก็รอติดตาม vlog ต่อไปของพวกเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็
ขอตัวไปกินขนมก่อนนะคะที่เราซื้อมา20 บาทเนี่ย มีแค่นี้ไง
ค่ะบ๊ายบาย
ตังค์หมดแล้ว